บ่งครึ่งแสน
ตกใจ
สุขใจ อ่ะ วันหนึ่งคุณแม่กระรอกอบขนมลูกโอ๊กวันนี้อบเค้กออกมาได้ดีมากเลยแบ่งไปให้คุณกระต่ายเพื่อนรักบ้างกินบ้างดีกว่าคุณแม่กระรอกพูด คุณแม่กระรอกแบ่งขนมเค้กออกเป็นสองส่วนเท่าๆกันนำขนมเค้กชิ้นหนึ่งใส่ตะกร้าแล้วมุ่งหน้าไป หน้า มุ่งหน้าไปบ้านของคุณ กระต่าย เมื่อกระรอกสองแม่ลูกมาถึงบ้าน ของคุณกระต่ายก็พบว่าไม่มีใครอยู่เลยถ้าคุณกระต่ายไม่อยู่บ้านเราก็เขียนข้อความทิ้งไว้ให้คุณกระต่ายประหลาดใจกันดีกว่าคุณแม่กระรอกพูด นี่คุณกระต่ายอยู่นี่เอง คุณแม่กระรอกค่อยๆวางขนมเค้กไว้หน้าบ้านพร้อมเขียนข้อความทิ้งไว้และลงท้ายว่าจากเพื่อนรักแล้วเดินกลับไป ในตอนนั้นครอบครัวคุณกระต่ายอยู่ที่สวนแครอทเมื่อกลับจากสวนแล้วพบว่ามีขนมเค้กวางอยู่ พวกเขาดีใจมากจากเพื่อนรักหรือว่าจะเป็นคุณหมูป่ากันนะเราทำวุ้นแครอทไปขอบคุณพวกเขาดีไหมคุณกระต่ายคุณแม่กระต่ายพูด คุณแม่กระต่ายนำแครอท ที่เพิ่งเก็บจากสวนมาทำเป็นวุ้นแล้วแบ่งวุ้นที่ทำเสร็จแล้วออกเป็นสองส่วนเท่าๆกัน นี่ หลังจากนั้นคุณกระต่ายสองแม่ลูก ก็เดินไปที่บ้านของคุณหมูป่า ก๊อกก๊อกก๊อกไม่มีเสียงตอบรับกลับมาพวกเราเขียนข้อความไว้บ้างดีไหมครับมาทำให้คุณหมูประหลาดใจกันดีกว่า กระต่ายน้อยพูดดีจ้ะคุณแม่กระต่ายหัวเราะแล้วลงมือเขียนข้อความหลังจากนั้นก็วางวุ้นไว้ที่หน้าบ้านของคุณหมูป่าแล้วเดินกลับไป ใน ในตอนนั้นคุณแม่หมูป่ากำลังทอดไข่เจียวเห็ดอยู่ในครัวส่วนคุณพ่อหมูป่าและลูกๆเพิ่งจะกลับมาจาก ไปเดินเล่นข้างนอกหน้าบ้านมีวุ้นวางอยู่น่ะคุณพ่อหมูป่าพูดเอ๊ะใครเอามาวางกันนะจากเพื่อนรักอย่างนั้นหรือคุณหมีหรือเปล่านะคุณแม่หมูป่าพูด อ้าว นี่คุณแม่หมูป่าแบ่งไข่เจียวออกเป็นสองชิ้นเท่าๆกันเด็กๆจ้าช่วยนำไข่เจียวนี้ไปให้คุณหมีที่บ้านทีนะจ๊ะเธอพูดกับลูกๆนี่ คุณหมีเอออยู่นี่ไงคุณหมี เมื่อหมูป่าน้อยทั้งสองมาถึงบ้านของคุณหมีก็พบว่าครอบครัวคุณหมีกำลังนอนกลางวันกันอยู่จึงวางไข่เจียวไว้หน้าบ้านเด็กๆเขียนข้อความทิ้งไว้แล้วกลับไป อ่า คุณพ่อหมีตื่นจากนอนกลางวันมาเจอไข่เจียววางอยู่หน้าบ้าน มีกระดาษเขียนข้อความไว้ว่า ลองชิมดูนะจ๊ะ ใครเอามาให้กันนะ คุณพ่อหมีถามคุณแม่หมี อาจจะเป็นคุณกระรอกก็ได้นะ คุณแม่หมีตอบ คุณพ่อหมีและคุณแม่หมีช่วยกันทำสตูครีมหม้อใหญ่ ใส่ผักหลากหลายชนิดที่เก็บมาจากป่า ครอบครัวคุณหมีกินไข่เจียวกับสตูครีมไปครึ่งหม้อส่วนอีกครึ่งแบ่งเอาไว้คุณแม่หมียกหม้อแล้วเดินออกจากบ้านไป ขณะนั้นเองครอบครัวกระรอกที่เพิ่งจะกินขนมเค้กหมดกำลังเก็บจานกันอยู่ ก็ได้กลิ่นหอมชวนน้ำลายสอลอยมาจากที่ไหนสักแห่งเมื่อคุณแม่กระรอกเปิดประตูออกไปดู คุณกระรอกคะ ขอบคุณสำหรับไข่เจียวฉันทำสตูมาให้ค่ะ ไข่เจียวหรือคะ คุณแม่กระรอกถามด้วยความประหลาดใจ แต่เมื่อเห็นสตูครีมที่น่ากินในหม้อก็เผลอกลืนน้ำลายด้วยความอยากกิน
ทำไมอยากกิน
อ้าวก็อยากกินสตูไง นี่ไง เนี่ย คุณหมีทำสตูครีมน่ากินมาให้พวกเราชวนเพื่อนๆมากินด้วยกันดีไหม นี่ คุณพ่อกระรอกเสนอคุณแม่กระรอกและกระรอกน้อยเห็นด้วยและแล้ว นี่ เพื่อนๆมารวมตัวกันที่หน้าบ้านของคุณกระรอก สตูครีมเข้มข้นร้อนๆส่งกลิ่นหอมแบ่งกันกินแล้ว
แม่
อร่อยจัง
แม่
ครับ
แล้วแล้วทำไมทำไมคนนี้เขาต้องให้แม่เขาป้อน
อ้าว ก็เขายังเป็นเด็กเหมือนนอตไง
แล้วทำไมเขากินเอง
อ้าว คนนี้โตแล้ว โตแล้วก็ต้องกินเอง
แล้วแล้วทำไม ช้อนหล่น
อ้าว ก็เด็กทำช้อนหล่นนะครับ เออ ฉันเขียนเองจ้ะ นี่ อร่อยมากเลยครับ ขอบคุณสำหรับขนมเค้กนะครับ สตูครีมอร่อยมากเลยครับ อืม ขอบคุณที่ทิ้งข้อความไว้นะจ๊ะ อ้าว หรือจ๊ะ อ้าว สรุปวนกันแล้วก็ได้กินกันทุกคน ใช่ไหมครับ สุดยอดเลย ขอบคุณครับ
นี่แค่พักอุทยานการเรียนรู้
การเรียนรู้